ลองทายมาสิว่ามือถือที่ผมจะเอามา unbox ในวันนี้เนี่ยมันคืออะไรกัน เออเออเอออ่าใช่แล้วครับ นี่คือสมาร์ทโฟน gaming Lenovo Legion Phone Duel มา unbox กันดีกว่า สำหรับเจ้า Lenovo Legion Phone Duel ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องหิ้วมาจากแผ่นดินจีนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาของกล่องก็ดูเท่ดีนะ เก๋ไก๋เหมือนใครนะครับเขาบอกว่ามีลูกเล่นมีกิมมิคอยู่เพียบเลยสำหรับ gaming phone รุ่นนี้นะครับมา ตั้งแต่ตัวกล่องนะครับ จากที่เห็นแบบนี้เราลองเปิดฝาดูแล้วกัน หลังจากนั้นก็เปิดอีกแง้มหนึ่งได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าได้ยินเสียงเปล่าไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่าคือที่กล่องมีเสียงด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะหยิบเจ้าตัวเครื่องออกมาฮึบยังไม่ให้ดูเครื่องดีกว่า <laughs> เดี๋ยวมาดูของในกล่องกันก่อนครับว่ามีอะไรให้อีกอันนี้จะเป็นเคสอ่าเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะของตัวเคสเขาประกบที่ด้านหลังตัวเครื่อง มีสาย Type C แปลงเป็นหูฟัง สามจุดห้า เข็มจิ้มซิม คู่มือการใช้งาน มีตัวหม้อแปลงนะครับอ่าชาร์จเร็ว ตัวนี้รับไฟสูงสุด เก้าสิบ วัตต์ครับสำหรับตัว Legion Phone Duel แล้วก็มีสาย Type C กับ Type C นะครับ เพราะว่าตัวปลั๊กฝั่งนี้เป็น Type C นะครับ นี่แล้วก็เป็นอุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดนะครับอ่า <laughs> แค่กล่องก็นะ ไม่ธรรมดาแล้ว เดี๋ยวมาต่อกันที่ตัวเครื่องนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ย มันจะมีสิ่งนี้ซ่อนอยู่ Legion Phone Initiating Protocol คือระหว่างผมซื้อตอนนี้นะครับ มันสั่นด้วยครับตุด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 เหมือนมี โฟร์ ดี นะครับผม เสียงลำโพงก็ยังไม่เต็มนะ จัดเต็มไปเลย นี่ครับ เปิดเครื่องมากว่าจะได้เล่นกัน เฮ้ย มันมี tutorial เลยนะครับถ้าให้เคาะตรงนี้ก่อน นี่ครับ เหมือนกับสอนเล่นครับ ปั๊บ อ้าวโอ้โหอ้านั่นไง บอกสเปคเลยครับ ชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์นะครับภาษาจีนหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวกดก่อนภาษาอังกฤษก่อนครับ มี replay ตัว demo อีกรอบหนึ่งหรือว่า start setting ครับ ตั้งค่าตัวเครื่องได้เลย มาแล้วครับ นี่ <laughs> ดูมันตอนนี้มันลอกแนวนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวขอตั้งค่าไปก่อนแล้วกันนะ เราจะได้รู้ว่าถึงเวลามันจะกลับไปแนวตั้งได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตจากดีๆครับ ตอนที่เขาเปิดตัวก็มีใครที่ไหนเอากล้องวางไว้ตรงกลางเครื่องบ้าง แถมกล้องหน้า pop-up ก็อยู่ด้านข้างเครื่องอีกต่างหากครับด้านหลังก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ อยู่ตรงโลโก้ Legion ด้วยนะ เห็นไหมโอ้แต่เสียงลำโพงนี่สะใจจริงๆครับ ดังแล้วก็มีมิติ ตึ้งดึงตึ้งดึงเลยอะ auto rotate ปั๊บนี่กลับมาเป็นแนวตั้งแล้วนะครับ ก็เปิดตัว auto rotate เหมือนปกตินะครับวันนี้เป็นหน้าตาใหญ่ของตัว Legion Phone นะครับ ก็จะเห็นว่าหน้าตาพวกไอคอนต่างๆก็มีการ custom มาครับ ให้เหมาะกับดีไซน์ของตัวเครื่องแล้วก็รูปแบบที่ทาง Lenovo ออกแบบสำหรับตัว Gaming Phone เอาไว้นะครับ สเปคของ Legion Phone Duel นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดหกห้า นิ้วเป็น Super AMOLED นะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ สูงสุด แล้วก็มีอัตรา Touch Response นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเซ็ตที่ใช้นะครับก็เป็น Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า Plus โดยจะมีสเปคนะครับ แรม สิบสอง กับ แรม สิบหก นะครับ แล้วก็ตัวของหน่วยความจำหรือว่า ROM เนี่ย ก็จะมีอยู่ สอง ขนาดด้วยกันคือ สองร้อยห้าสิบหก กับ ห้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวบล็อกที่เราเอามาแกะกันนี่ แปดร้อยยี่สิบแปด ผ่าน อ๋อ นี่จะเป็นรุ่นเล็กสุดของตัว Legion Phone ครับ ตอนเปิดตัวเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงตัวนี้เลย แต่ว่ามันจะมีสเปคตัว แปดร้อยยี่สิบแปด อยู่ด้วยนะฮะ นี่ก็ตามนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นมือถือ gaming จริงจัง แล้วก็ให้ถือแนวนอน เพราะว่าพอเปิดหน้าจอมาตอนแรกเนี่ย มันก็เป็นหน้าจอแนวนอนอยู่แล้วอะดูดิ เห็นไหมนะครับ สังเกตจากตัวเครื่องนะครับ ดีไซน์ที่ออกมาเนี่ย ขอบบนขอบล่างหน้าจอจะแอบหนานิดนึง เพราะว่าเป็นพื้นที่สำหรับจับถือเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีลำโพงคู่สเตอริโอด้านหน้า เพื่อใช้เสียง surround เนี่ยมันเข้ามาที่ด้านหน้าของเรานะครับ ก็เลยมีลำโพงอยู่ที่ด้านหน้าตัวเครื่อง แล้วก็มาพร้อมกับระบบเสียง Dirac เอช ดี ซึ่งเมื่อถือเครื่องนะครับ ด้านบนก็จะมีตัว Shoulder Button นะครับ หรือปุ่ม แอล อาร์ ที่สามารถแตะๆได้ครับในการสั่งงาน แล้วก็มีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตำแหน่งของปุ่ม power เนี่ยผมมองแล้วมันเหมือนกับตำแหน่งของปุ่มตรงเดียวกับกล้องเซลฟี่เลยอะกล้อง pop up ตรงนี้เนี่ยมันทับกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีพอร์ตสำหรับการชาร์จนะครับผ่าน Type C อยู่ตรงท้ายเครื่อง หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ที่ด้านล่างตรงกลางอีก หนึ่ง จุดนี่ไง เหมือน อาร์ โอ จี Phone มากๆนะครับ มีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงตรงนี้โลโก้ Lenovo นะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ด้านหลัง ตำแหน่งกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่ครับ หกสิบสี่บวกสิบหก ล้านนะครับ เซ็นเซอร์หลัก หกสิบสี่ ล้าน Ultra Wide สิบหก ล้านนะครับ ซึ่งกล้องหลังนี้ก็จะสามารถปรับได้ สาม ระยะนะครับ ก็จะมีระยะของตัวเลนส์ Ultra Wide ศูนย์จุดหก มีกล้องหลักนะที่เป็นเลนส์ wide แล้วก็อีกหนึ่ง step จะเป็นการซูมตัวกล้องหลักเข้าไปเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าซูม สอง เท่านั่นเอง คราวนี้กดสลับมาที่กล้องหน้ากันบ้างเซลฟี่ปุ๊บ เห็นไหม คือเด้งขึ้นมาจากกลางเครื่องเลยนะครับ หลักๆก็คือนอกจากจะเป็นกล้องเซลฟี่ที่ประหลาดที่สุดแล้ว pop-up ด้านข้างนะครับ แต่ว่าเขาออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมการ cast เกมโดยเฉพาะ เพราะกล้องตัวเนี้ยพอเวลาเรา cast เกมอ่ะหรือว่าทำการ stream นะครับตำแหน่งมันตรงกับหน้าเราพอดี ไม่ต้องแบบเอียงมาทางนี้เพราะว่ากล้องอยู่มุมซ้ายบน หรือว่ากล้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องขยับหัวขยับไปมา เล่นตรงนี้ กล้องก็อยู่ตรงนี้นะครับ โดยมีความละเอียดที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เล่นเกมไปครับ ถ้าเกิดทำการสตรีมเมอร์เนี่ย มันยังมีฟีเจอร์ของการ cast เกมนะครับ ที่สามารถจะละลายฉากหลังครับ ลบทิ้งไปได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าบางทีบ้านรกๆ หรือว่าพื้นที่ไม่อำนวย หรืออะไรส่วนมากเขาก็ชอบ cast เกมกันแบบเป็น green screen ถูกไหม ลบฉากหลังเหลือแต่เก้าอี้นั่งนะครับ ไอตัว Legion Phone Duel ตัวเนี้ยทำได้ ซึ่งตัว ยู ไอ กล้องครับจากที่ทดลองเปิดไล่ๆดูเนี่ย หน้าตามันค่อนข้างจะแอบจีนไปนิดนึงเหมือนกันนะ <laughs> เราอ่ะสลับโหมดกล้องตึ๊บโหมด Pro โหมด Night Portrait นะครับมี Panorama มีโหมด Macro นะครับ แล้วก็มี เอช ดี เต็มความละเอียดนะครับ มีตัว เอ ไอ ทำมาช่วยในการ detect scene ปรับสภาพสีแสงต่างๆด้วยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า โฟร์ ดี U Touch อยู่นะครับ อันนี้สามารถจะใช้ส่วนขอบจอเนี่ยในการสวิชไปมาได้ระหว่างแอปนะครับ แล้วก็มีตัว โฟร์ ดี Gesture นะครับ ที่อ่านไปแว็บแรก นี่มันฟีเจอร์ของ Motorola ชัดๆ อย่างที่บอกว่าทาง Lenovo เนี่ยก็เข้าไปซื้อกิจการมือถือของ Moto มาแล้วนะครับ มันก็จะมีฟีเจอร์อย่างสับเครื่องเพื่อเปิดแฟลชนะครับเหมือนพวก Moto G ถูกไหมรวมถึง Twist นะครับพลิกเครื่องไปมาเพื่อเปิดกล้องได้แบบด่วนๆนะครับเนี่ยเรามาดูนะ สับเครื่อง เปิดไฟฉายครับเป็นแฟลชได้นะครับแบบนี้ อีกทีนึงก็ปิดนะครับ แล้วก็ twist ตึ๊กตึ๊กตึ๊กก็จะเปิดกล้องหลังก่อน อีกทีนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็สลับมาเป็นกล้องหน้าเซลฟี่นะครับ นะครับก็เป็นฟีเจอร์ของตัว โฟร์ ดี Gesture นะครับ สลับเป็นกล้องหลังแล้ว แล้วก็มีโหมดนะครับในการบันทึกหน้าจอนะครับเป็นวิดีโอตัว back recording ตัวนี้มี wide trigger นะครับปรับตัวของปุ่ม shutter button เนี่ยให้สามารถทำงานบนหน้าจอเกมได้นะครับนี่ไง กดแรงกดเบาอะไรยังไงเป็นปุ่มไหนนะครับก็สามารถปรับที่ตรง wide trigger ได้นะครับ มี lighting effect นะครับจะเลือกแสดงสีอะไรนะครับระหว่างที่เล่นนะเลือกปรับได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าให้กับเวลามีคนโทรเข้ามีการแจ้งเตือนมาเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับ เลือกปรับสีไปเลยตามที่เราชอบ มีระบบเสียง Hyper Audio นะครับ หรือว่า Game Stereo Enhance นะครับ แล้วก็มีตัว Refresh Rate หน้าจอที่สามารถจะเลือกปรับได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็สามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับ ว่าปกติในการใช้งานอาจจะเข้า เก้าสิบ เฮิรตซ์พอเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ว่าถ้าเข้าเกมเนี่ยก็บังคับเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ไปเลยเนี่ย และอย่างที่บอกครับตัวนี้ก็จะมีระบบ โฟร์ ดี นะครับ เรียกว่ามีการสั่นของตัวเครื่องระหว่างที่เล่นเกมด้วย ก็สามารถจะเลือกปรับตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเกมที่รองรับนะครับผมตัวของระบบสั่นอยู่ด้วยนะครับ Semi Real Vibration ตรงนี้ อันนี้คือเป็นตัวที่มา demo นะครับ ตัว Linear Motor เวลาเล่นเกม รถที่สั่นเนี่ยมันจะวิ่งจากซ้ายมาขวา มอเตอร์ที่สั่นมันค่อยๆสั่นแรงมาเบา แล้วก็เลื่อนจากขวามาซ้ายด้วย โอ้โห นะแล้วก็สามารถจะเลือกโปรเจกต์ตัวหน้าจอนะครับไปที่ฮาร์ดแวร์อื่น เช่นพวกทีวีอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ผ่าน Miracast หรือจะผ่านสายของ Type C ก็ได้ แล้วก็ยังครับมีโหมด Dual Screen Shooting นะครับที่เราสามารถจะใช้กล้องหน้าหลังถ่ายพร้อมกัน แล้วก็เอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ในฉากนั้นๆได้ แล้วก็มีอีกแบบนึงคือ Dual Camera Video Chat นะครับสามารถจะคุยกับคนอื่นได้ ก็คือถ้าเกิด Video Chat กับเพื่อนนะครับ สามารถจะเลือกแชร์สถานที่เราอยู่ไปได้ด้วย เนี่ยเหมือนกับตรงนี้เขาบอกว่าเขาอยู่ที่ยอดตึกนะ แล้วก็แชร์ไปพร้อมกับหน้าจอนะครับ คือสามารถเปิดกล้องให้เพื่อนดูได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องแบบตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม แล้วก็หันมาไม่ต้องเปิดสองกล้องพร้อมกันได้เลย ส่วนโหมดเกมของ Lenovo Legion Phone Duel ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Legion Realm นะครับผมนี่ เข้ามาแล้วก็สามารถจะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมพวก Legion Assist นะครับ ก็จะสามารถเปิดพวกฟังก์ชัน shortcut ต่างๆนะครับ เช็ค performance ของตัวเครื่องได้ ซี พี ยู ทำงานเท่าไหร่ จี พี ยู เป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เรื่องของการตั้งค่าปิดการแจ้งเตือนทุกสิ่งอย่าง สามารถปรับได้ในตัว Legion Assistant ซึ่งการจะเข้าสู่โหมด Legion Realm นะครับผมนี่ก็ไม่ได้ยาก แตะที่ปุ่ม Shoulder Button สองข้างพร้อมกันแบบนี้ หลังจากนั้นครับก็จะมีเกมที่แนะนำนะครับโผล่มาใน list นี่เลย แต่ที่บอกว่ามันเป็นมือถือ ROM จีน เพราะฉะนั้นเกมส่วนมากที่โชว์มาเนี่ยก็จะเป็นเกมเวอร์ชั่นจีนกันหมดเลยนะครับเห็นไหมทีมงานบอกว่าพูดมาตั้งนานแล้วลืมพูดถึงแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์และที่บอกว่ารองรับไฟ เก้าสิบ วัตต์เนี่ยเอาจริงแล้วมันยังมีอีกโหมดหนึ่งครับเป็นโหมดพิเศษ นั่นก็คือ Dual Charging เสียบมันเลยทีเดียว สอง รู นี่ครับส่วนตัว Legion Wiki นะครับเราเข้ามาดูตรงนี้เขาจะมีเขียนว่า Dual Turbo Charging ก็คือนี่ไง เสียบมันเลย สอง รู <laughs> ดูเดือด เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวอย่างภาพถ่ายสักเล็กน้อยแล้วการเล่นเกมว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าตัวนี้ได้มาลองเล่นไม่นานนะครับ ก็อาจจะมี sample นิดเดียวเท่านั้น เอาไว้ยังไงถ้าเกิดว่า Lenovo ประเทศไทยเนี่ยสนใจอยากทำตลาด gaming phone นะครับ ก็ถ้าเข้ามาเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเราจัดเครื่องไทยมาลองเล่นดูแล้วกันโหมด Dual แบบตัดฉากหลังก็เห็นว่าข้างหลังนี่หายไปเลยนะครับ เราสามารถจะปรับเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ ก็เป็นการถ่าย Dual แบบตัดฉากหลังทิ้งไปเลยนะครับ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย สำหรับตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราจะได้หาของเล่น gadget ใหม่ๆเนี่ยหรือว่าของแปลกๆมา unbox ให้ชมกันอีกนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ